สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์ ขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัว AAI ครับ หรือ Asian Alliance International เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ใน Time Frame Month นะครับ AAI เนี่ย คงจะมีกราฟให้เราดูไม่เยอะนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ย ไอ พี โอ เข้ามานะ ช่วงประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะ แล้วก็ราคาเนี่ย ช่วงที่ เขาเข้ามาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า เริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ จุดกลับตัวเนี่ยอยู่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงแถวๆแท่งนี้แหละ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันไหมว่าช่วงที่เขาย่อตัวลงมาเนี่ยเขาย่อตัวลงมาโดยประมาณนะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากไฮสูงสุดด้านบนลงมาเลย ทีเนี้ย เดี๋ยว เราจะมาดูนะครับในส่วนของแนวรับแนวต้านนะ ด้วยราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยาย time frame ไปใน time frame week นะ เพื่อที่จะดูในส่วนของ จุดที่มีนัยยะสำคัญได้ชัดเจนนิดนึง ผมก็คงจะโฟกัสในส่วนของจุดที่เป็นขาขึ้นช่วงนี้แล้วนะ เพราะว่าอดีตเราก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะใช้เป็นตัว Fibo แบบ projection นะครับ ก็คือ ลากแบบ ดูช่วงขาขึ้นนะ ผมจะใช้โลของแท่งนี้นะครับ ที่ ประมาณ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ครับ แล้วก็ใช้ไฮของแท่งนี้ครับ ที่ประมาณ สี่บาท ยี่สิบหก นะ แล้วก็ใช้โลของแท่งนี้ครับ ที่ประมาณ สามบาท ยี่สิบสอง สตางค์ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ จะได้ ดูชัดๆนิดนึง ช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาครับ เมื่อเขาไปชนเส้นที่มีนัยยะสำคัญเนี่ย อย่างแถวๆ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยจะมีการย่ำก่อนนะ แล้วก็เนี่ยโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวๆนี้นะ ตรงนี้อาจจะยังดูไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาตีแท่งเนี่ยสายฟิโบน่าจะได้ช็อตนี้นะครับ หนึ่งช็อต นะครับ ช็อตนี้ช็อตที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ช็อตนี้ช็อตที่สอง เพราะว่าโอกาสที่เขาจะขึ้นนะครับ และลงเนี่ยในกรอบนี้มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากเส้นสาม จากเส้นนัยยะ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ไปเส้นนัยยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อราคาครับผ่านไปแล้วเนี่ยเขาไปชนแถวๆเส้นหนึ่งร้อยเนาะ แล้วก็กลับมา test แถวๆเส้นนัยยะลบ สามสิบแปดจุดสอง อีกครั้งหนึ่งเลยนะ มีการลงมาย่ำแถวๆนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาแถวๆเส้นลบ สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็มาเล่นในกรอบนี้นะครับ เล่นในกรอบนี้สาย Fibo น่าจะได้ไปหนึ่งช็อตนะ น่าจะเป็นช็อตที่สาม แล้วก็ขึ้นไปย่ำเลยนะ แถวๆเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา สี่บาทสิบ ตรงนี้ก่อน ย่ำอยู่นะครับ พักหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาได้ไป test แถวๆเส้น หนึ่งร้อย นะครับ แถวๆราคา สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ พอชนเสร็จนะครับ เขาเด้งลงมานิดนึง จากนั้นเขาผ่านนะ ทำผ่านไปเลย แล้วก็ราคาครับขึ้นไป test แล้วแถวๆเส้นลบ อ่า แถวๆเส้น โทษครับ แถวๆเส้น อ่า หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ ที่ราคา ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ จากนั้นโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แท่งนี้นะ แท่งนี้เลยก็คือราคานะครับ ไป test แถวๆเส้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา ห้าบาทห้าสิบห้า สาย Fibo น่าจะได้ไปอีกหนึ่งช็อต จากนั้นเนี่ย ราคาครับ เมื่อเขาผ่านไปแล้ว เขาก็ไปชนแถวๆเส้น สองร้อย ตรงนี้นะครับ ตามเส้นนัยยะเขานะ อ่า ปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย นะครับ ที่ราคาประมาณ หกบาทสามสิบห้า สตางค์นะ เส้นนัยยะ สองร้อย เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกบาทสิบ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงบการเงินนะครับ ว่าราคาปัจจุบันเนี่ย หกบาทสามสิบห้า เนี่ย ถูกแพงยังไงนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ อ่า ข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับ บริษัท Asian Alliance International นะครับ เขาประกอบธุรกิจนะเกี่ยวกับการรับจ้างผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยง อาหารพร้อมทานบรรจุภาชนะปิดผนึก และผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากการแปรรูปปลาทูน่า อ้าว โดยประมาณนะครับ ไปดูในส่วนของงบการเงินครับที่เป็นหัวใจหลักนะ ที่เป็นหัวใจหลักกัน สำหรับงบครับเป็นไตรมาสหนึ่งทับหกเจ็ดนะ สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสิบหก ล้าน สำหรับหนี้สินเนี่ยผมมองถือว่าดูดีเลยนะ เพราะว่าหนี้สินเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับ คือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะ ตรงนี้ผมมองบวกเลย แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับ โดยประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านนะสำหรับส่วนของผู้ผู้ถือหุ้นเนี่ยมีปี หกห้า เนี่ยถือว่าโดดเด่นที่สุดนะ ปี หกหก เนี่ย drop ลงมานิดหน่อยนะครับ drop ลงมา ทีนี้ไปดูในส่วนของรายได้รวมครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เช่นกันครับ รายได้รวมของปี หกห้า เนี่ยจะโดดเด่นนะครับ โดดเด่นกว่าเพื่อน กำไรสุทธิครับไตรมาสหนึ่งครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบสองล้าน เช่นกันครับสำหรับกำไรสุทธินะของปีหกหกห้าตรงนี้นะครับที่โดดเด่น มูลค่า หลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยหรือ Market Cap นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน ตรงนี้เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยผมมองว่า เราซื้อได้แพงกว่าเจ้าของครับแล้วก็มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านใช่ไหมแต่เราต้องจ่ายตอนนี้ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน ผมยังมองว่าค่อนข้างที่จะแพงครับ แล้วก็ไม่ใช่หุ้นต่ำบุ๊กนะมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นน่ะอยู่ที่ประมาณ สองบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับแต่ซื้อตอนนี้ หกบาทสามสิบห้า สตางค์ ทีนี้ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยจากหน้าเว็บนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมเช็คในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุด ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ยังมองว่ายังมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะน้อยนะแล้วก็ ในส่วนของ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ การถือหุ้นของรายใหญ่นะครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ fact sheet กันนิดนึงนะครับเรื่องของงบกระแสเงินสดนะ งบกระแสเงินสดครับ สำหรับ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย มีการลงทุนนะครับ ต่อเนื่องทุกปีนะตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะแล้วก็ในส่วนของ อัตราส่วนหนี้สินของผู้ถือหุ้นเนี่ยเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าเนี่ยตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลย ทีนี้ครับจากกราฟนะครับแล้วก็ งบการเงินเนี่ย ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณหกบาทสามสิบห้าสตางค์นะใน ความคิดของผมนะเอาในความคิดของผมนะตรงนี้ผมมองว่าราคา นะครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับเนื่องจาก ผม ใช้ Market Cap ตรงนี้นะเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมยังคงมองว่าแพงอยู่นะครับแต่ ชอบมากตรงในส่วนของหนี้สินนะที่ค่อนข้างที่จะน้อยตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะ ที่ผมมองว่าแพงจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดที่สองเนี่ยเรื่องของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นตรงนี้นะครับ กับ Price per book นะ ที่ผมมองว่าโอเคมันราคานะครับ มันค่อนข้างที่จะแพง ตรงนี้เนี่ยในส่วนของสายสะสมเนี่ยผมอาจจะรอก่อนนะครับสำหรับ การเข้าเก็บสะสมนะ เนื่องจากราคานะครับที่ประเมินมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแพง แล้วก็ สำหรับสายเทคนิคเนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ย เขาเกินเส้น สองร้อย นะครับ ที่ราคา หกบาทสิบ สตางค์ไปแล้วนะ คือ ถ้าจะมารอรับเนี่ยผมแนะนำให้มารอรับแถวๆหกบาทสิบ ตรงนี้จะดูดีกว่านะครับ เพราะว่า เขาก็มีโอกาสนะที่เขาจะกลับมาเทสแถวๆตรงนี้ให้เรา เล่นในระยะสั้นนะตรงนี้นะ เพื่อที่จะ ไปรอเป้าหมายที่สอง เส้นระยะ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ที่ราคา หกบาทเก้าสิบห้า มันก็มีโอกาสนะครับ ตอนเนี้ย คือ ผมแนะนำว่ามารอรับแถวๆ เส้นระยะ สองร้อย ตรงนี้ดีกว่านะครับ ที่ราคา หกบาทสิบ สตางค์นะครับ โอกาสตรงนี้ก็ ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว AAI นะครับ ในส่วนพี่ๆท่านไหนเนี่ย หากมีหุ้นตัวไหนที่อยากให้ผม นำมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเก็บข้อมูลให้นะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ